สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสามดับสกุชชี่ของแท้ที่ชื่นชอบนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ชิ้นแรกค่ะ อันดับสาม เป็นอันนี้คงคงเดิมนะ เป็นของเบโดนะ เป็นแท็กค่ะ ต่อมาอันดับสองอิคิรุค่ะ นะ ต่อไปเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เป็นหมูญี่ปุ่นนะ เป็นหมูของญี่ปุ่นนะ น่ารักนะ เนื้อมันนิ่มมากนะ ก็อันนี้จะเป็นสามดับสกุชชี่ที่ชื่นชอบนะ อันดับหนึ่ง อันดับสอง แล้วก็อันดับสาม ก็อันนี้จะเป็นแท็กลายเส้นนะคะ แล้วก็เป็นแท็กเป็น ball chain สีเงินด้วยนะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆ เพราะมีแค่สามชิ้นนะคะ เป็นสามดับสกุชชี่ที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ